เออใส่แผ่นได้ใส่แผ่นได้เป็นดิส แต่แต่แต่เกมมันจะเป็นโค้ดดาวน์โหลดนะไม่ใช่แผ่นนะ
<laughs> คุณโจวันนี้
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหคึกคักไหมเตรียมเตรียมแพ็ค
อ่าฮะ <laughs> เตรียมแพ็คส่งต่างจังหวัดใช่ครับผม
เตรียมแพ็คส่ง อืมเรียกว่าจะให้ผู้ลูกค้าได้เล่นกันพรุ่งนี้
เออใช่พร้อมกันอ่าวันนี้เรามาเตรียมแพ็คส่งนะครับ
พรุ่งนี้ บอกเลย ตอนนี้
อ่ามาตอนนี้หน้าร้านไม่มีนะครับมาตอนนี้หน้าร้านไม่มีนะ
ตัวไหนขายดี อันนี้คือมีคนจอง
<laughs> เอ่ออันนี้เตรียมส่งพรุ่งนี้
เตรียมสองพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าอ่าฮะพรุ่งนี้เช้าก็ร้านเปิดมาได้เลยอ่ามาได้เลยนะครับผม
อ่าอืม อ่าอ่าเรียกว่าเป็นไปตามคาดกระแสมาดี
จ้ะ อ่ากระแสมาดี
คนก็แห่กัน
สั่ง
มามาสั่ง
อ่า ก็ปกติจะมีลูกค้า pre-order อยู่แล้วแล้วคะแนนออกมาคะแนนก็เริ่มคนก็มาเริ่มเติมเยอะอ่า
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าบอกหน่อย accessory
อ่าฮะ
อุปกรณ์เสริม
อ่าฮะ
ตอนนี้ยังมีเหลือไหม
เอ่อตอนนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์เสริมก็จะมีฝาที่เป็น slim
อ่า
อ่าจอย
จอย
ยังมีอยู่นิดหน่อยอ่าแล้วก็จะมีเอ่อชุด
อ่ามีนิดหน่อย
ซี อี เหลืออีกประมาณสองชุด
collector อ่าอันนี้มีเกมอยู่ในนี้ไหม
จากสิบกว่าชุดนะ มีเกมครับแต่เป็นโค้ดนะเป็นโค้ดดาวน์โหลด
มีเกมอยู่เลย ถามหน่อยเท่าไหร่
แล้วก็มีหน้ากากใส่ได้อ่าอันนี้เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
อ่า เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
ใช่ครับผมนะฮะ
อ่าพร้อมเกมนะอย่าลืมนะอ่าไม่ต้องซื้อเกมเป็นดิจิตอลใช่ไหม
พร้อมเกมครับใช่ อ่าไม่ต้องซื้อเกมใช่ถูกต้องครับเป็นโค้ดดาวน์โหลดนะ
เป็นดิจิตอลอ่า
เอ่ออันนี้เอ่อสองศูนย์สี่เก้าศูนย์ราคาป้าย
ราคาป้ายพร้อมเกม
ราคาป้ายอ่าพร้อมเกม
พร้อมเกมพร้อมจอย
อ่าพร้อมเกมพร้อมจอย
โอ้โหนี้นี่
ลาย slim
นี่เอาเกมเอาเกมไปขายเอาเอาจอยไปขายเอาแต่ตัวเครื่อง
คุ้มไหม
คุ้มไหม
อืมส่วนใหญ่ถ้าแยกขายอะไม่ไม่คุ้มใช่แยกขายไม่คุ้มใช่แยกขายไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม นะไม่คุ้มอ่าอ่าอ่าซื้อเอาไปเล่นดีกว่า
ใช่
นะเอาไปเล่นดีกว่าอืม
อ่าฮะแต่ถ้าเป็นแผ่นอะคุ้ม
คุ้มอ่าก็คือตัวโค้ดเอาไปนะ
อ่าแผ่นคุ้ม ใช่อ่า
อ่าอ่าใช่ถามหน่อยเหลือกี่ตัวแล้วตอนนี้
เอ่ออันนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับ
เหลือไม่เยอะแล้ว
เอ่อคิดคิดว่ากระแสจะไม่แรงไง เออเขาเขาเครื่องอืมไม่ค่อยมีคนออเดอร์มากเพราะส่วนใหญ่ก็มีกันหมดแล้วส่วนใหญ่
อืม ไม่ค่อยออเดอร์มากครับ ส่วนมากจะ
ใช่อ c เซสซอรี่มากกว่าใช่ครับ
accessory อ่าเพราะราคามันอาจจะไม่ได้สูงมากด้วย
ใช่ครับอืม
นะอืมแล้วตัวโปรมีไหม
เอ่อโปรมีแต่ cover
อ่า
cover เต็มแล้ว
อ๋อ
อ่า
อ่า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 
cover ก็ลูกค้าจองมาเรื่อยๆตั้งแต่เปิด pre
อ่า
อ่าก็รอไปเดือนเกือบสองเดือนแล้วนะ
อืมอืมก็เรียกว่าพรุ่งนี้
อ่าฮะ พรุ่งนี้
มา
มา
ที่ร้านถ้าสาย
อ่าเต็มระบบใช่ครับผม
walk in นะ สาย walk in ยังยังซื้อได้แน่นอน
มาซื้อได้ซื้อได้ก็ได้ซื้อได้พรุ่งนี้ได้เลยครับนะฮะ
ซื้อได้นะ อืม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 ฝากบอก เพื่อนๆหน่อยพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้นะครับ
อ่ะเพราะวันนี้เราบันทึกตอน
อ่าเอ่อสองทุ่มอ่าตอนนี้สองทุ่มวันที่หนึ่งนะครับเพิ่งเอ่อขายพรุ่งนี้นะครับผมนี่ฮะ
เท่าไหร่สองทุ่ม อ่าของวันที่หนึ่งเออ อ่า
จำหน่ายก็ตรงตามเวลานะครับวันที่สองนะครับนี่ครับ
ร้านเปิดกี่โมง
เอ่อสิบโมงครึ่ง
สิบโมง
อ่าสิบโมงครึ่งได้เลยครับ
หรือว่าจะไปเคาะหน้าบ้านเที่ยงคืนได้ไหม
เอ่อไม่ได้ครับต้องต้องรอพรุ่งนี้อ๋อหลังอ๋อได้ได้หลังที่คืนได้เป็นวันใหม่ได้ครับผม
ต้องได้ดิขอเที่ยงคืนไม่ได้เหรอ <laughs> วันใหม่แล้วนะเออเออ
อ่าฮะ อ่าช่วงนี้ดราม่าเยอะด้วย
ดราม่าเยอะเอ
<laughs> อันนี้การได้เดินตลอดเนี่ยเราต้องระวัง
อใช่ใช่ใช่อืมอืมก็เรียกว่า
อ่า โดนทุกรอบ
ใครเล่นเสร็จก็เอามาขายต่อได้อีกไหม
ได้อีกได้อีก
ได้อีกนะ
อ่า
เออเออ
ก็มาดูโอ้ยก็น่าจะ
บอกราคาขายต่อเลยได้หรือเปล่าเนี่ยบอกเขาไปก่อนเลย
ก็จะจบยากแล้วมั้ง
ไม่บอกคนขายต่อถ้าซื้อไปวันนี้ปุ๊บเกิดไม่พอใจมาขายรับเท่าไหร่อ่ะ
โอ้มันต้องดูช่วงเวลาด้วยนะ
เอาไหมอ่ะผมผมผมซื้อไปเล่นวันพรุ่งนี้แล้วผมไม่ชอบอ่ะเอามาขายต่อเลย
อ่า อ่า พันสามไปได้ไหม
โอ้โหทำไมถูกยังโอ้ยเกมเพิ่งออก พันห้าไม่ได้เหรอ
เอาพันห้าไปเอาพันห้า
เฮ้ยพันหกอ่ะอ่ะพันหก
อ่าอ่าโยนไปเอาถ้าถ้าไวแบบจี๊ดจ๊าดมาได้เอาไม่เป็นไรอ่ะ
พันเจ็ดอ่ะ พันเจ็ดนะ
อ่ะพันเจ็ดเอามาแบบจี๊ดจ๊าด
อ่าพันเจ็ดอ่าถือว่าใครซื้อไป
ใครเล่นแล้วแล้วบอกเฮ้ยมันยากไปว่ะ
เล่นจบวันเดียวนะเออ
มันยากไปเอามาขายคืนเลยเอารับพันเจ็ดเอาเออ
เอออ่า อ่าแล้วพันเจ็ดอ่าโอเคจะได้ไม่ต้องถามราคามือสองกันอยู่นะเพราะเชื่อ
อ่า อ่าฮะ อ่าได้ครับ ไม่ใช่ว่าผ่านมาสี่เดือนแล้วพันเจ็ดไม่ได้นะ
เออเออเครื่องนี้ขายยัง
เออไปแล้วครับ
ไปแล้วเหรอ
อ่าอันนี้
บอกได้ไหมแค
ฮะ
บอกได้ไหมแค
จะได้อาจจะดีเหรอ
คนดาราเหรอเมื่อกี้
ดาราดาราครับ
โอ้ดารามามาซื้อโอ้โห
ดังเลยดังเลยแหละ
เรียกว่าถ้าบอกไปรู้นะใช่ไหม
<laughs>
รู้รู้อ่าอ่าโอเควันนี้คุณโจสายยุ่ง
ดังเลย อ่า อ่าฮะ
อ่างานเข้าโอเคยังไง
ได้ได้ครับผม เข้าหนักด้วย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เข้าหนักด้วย
งาน <laughs> ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูสถานการณ์กันต่อตัวเกมนะผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ร้านแตกแน่
อ่าโอเคได้ครับผม อ่าได้ครับ
นะ <laughs> โอเค
โดนร้องเรียนนะร้านแตกเนี่ย <laughs> ฝากด้วยครับฝากครับคุณครับคุณครับ
โอเค โอเคครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ